บุรีรัมย์ประธานในพิธีกับผมพันตำรวจเอกอัชรพัฒน์วงศ์คำแหงผู้กำกับการความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายการเลือกตั้งโดยมีข้าราชการตำรวจเข้าอบรมบรรยายเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งไป ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายการเลือกตั้งของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านครับเมื่อเช้าเราก็ประชุมกัน ประชุมบริหารกันนะครับในภารกิจเร่งด่วนต่างๆนะครับ ซึ่งการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีข้อที่จะต้องกำชับมาก ก็เชิญทาง ไปในข่าวนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ รักษาความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆรวมทั้ง กรรมการประจำหน่วยรปภ ก็บุคลากรของตำรวจทุกท้องที่นะคะในการไป รักษา
ตม นะครับแล้วก็ตจสองหนึ่งห้าสองหนึ่งหก มีมีใครมากกว่านี้นะกระทรวง ท่องเที่ยวอะไรมาช่วยใน การเลือกตั้ง เราไป เต็มที่นะครับมีบางส่วนที่จะต้องอยู่เป็นชุดที่เร็วของ เต็มที่เลยนะครับ
ด้านหลังพร้อมนะครับ บันทึกภาพครับหนึ่งจะ mark เลยนะครับ ด้านหลังพร้อมนะครับ นิ่งนะครับ
สิบสี่ พฤษภาคมสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามถึงเจ็ดเนี่ยนะคะก็มีจังหวัดบุรีรัมย์เรามีผู้สมัครทั้งหมดสอง ที่สำคัญเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวกลัวลืมบอกได้บอกก่อน ภายในสิบห้าวัน วันสุดท้าย ที่จะ ที่เจ้าที่ที่ได้รับ แนบคำสั่งไปนะคะไปที่สำนักทะเบียนไม่สามารถออนไลน์ได้นะคะ ความสำคัญของการเลือกตั้ง ความสำคัญระบอบประชาธิปไตยนะคะอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชนอำนาจอยู่ที่คนที่เราจะเลือกเข้าไปในวันที่ สิบสี่ นี้ว่าคุณภาพของชีวิตของเราเป็นยังไง
ของมาตรการด้านความปลอดภัยแล้วก็การป้องกันการทุจริตในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการวางนโยบายในเรื่องอะไรบ้างครับท่าน
ครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้กำชับได้มีข้อสั่งการมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งนะครับเป็นเวลาพอสมควรนะในการที่ทางให้ทางแต่ละภูธรจังหวัดเนี่ยเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของ การเลือกตั้งนะครับให้มีความ บริสุทธิ์ยุติธรรมคือหนึ่งคือเรื่องแรกก็คือการวางตัวเป็นกลางนะครับถึงตำรวจทุกคนเนี่ย ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับไม่มีการสนับสนุนพรรคการเมืองใดนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางทางผมเองเนี่ยได้สั่งการให้ทางท่านรองผู้การท่านรองชูสิทธิ์นะครับ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยแล้วก็ทางหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ย กำชับสั่งการนะครับผู้ใต้บัญชาในแต่ละภูธรจังหวัดนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับเราก็มีการสืบสวนหาข่าวนะครับ ในกลุ่มของ บุคคลต่างๆซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับอย่างเช่นหัวคะแนนหรือกลุ่ม บุคคลต่างๆซึ่งจะมาก่อความไม่สงบนะครับในการเลือกตั้งหรือจะมาก่อความ ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะมาเป็นกลุ่มที่มากระทำความผิดเกี่ยวเรื่องกฎหมายเลือกตั้งนะครับหรือมาซื้อเสียงอะไรต่างๆนะครับในส่วนนี้เราให้สั่งการให้ทางทุกสภ.เนี่ยหาข่าวในเรื่องของบุคคลนะครับ ยานพาหนะนะครับ ถิ่นที่อยู่อะไรต่างๆนะครับตอนนี้เราเตรียมความพร้อมและรายงานให้ทางตลทราบไปอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับในคืนก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นคืนที่สำคัญมากเนี่ยจะมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมไหมครับในเรื่องนี้
ในส่วนนี้ เราเตรียมความพร้อมนะครับในกรณีที่การรักษาตำรวจนะครับเราได้เตรียมความพร้อมของตำรวจเนี่ยทุกสภ.เนี่ยเราจะเตรียมเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วไว้นะครับในส่วนของแต่ละสภ.แล้วก็มีกำลังของทางนพ.เนี่ยซึ่งเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วหลักของตำรวจภูธรจังหวัดไว้ส่วนหนึ่งนะครับกรณีที่มีการร้องขอหรือมีการแจ้งความ นะครับแจ้งเหตุต่างๆเนี่ยชุดเคลื่อนที่เร็วในส่วนของสภ.เนี่ยก็จะเข้าในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากเป็นกรณีที่สำคัญนะครับเราก็จะใช้กำลังของ หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเข้าไปเสริมอีกทีหนึ่งครับผม
ครับในกรณีหลังการเลือกตั้งถ้าเกิดว่ามีกลุ่มประชาชนไม่พอใจและเกิดการชุมนุมขึ้นเนี่ยเราจะมีมาตรการยังไงบ้างครับ
ครับก็ในถึงถ้าถึงขั้นขั้นตอนนะครับที่มีประชาชนไม่พอใจรวมกลุ่มนะครับก็คงจะต้องเป็นถึงในรูปของ กองร้อยควบคุมฝูงชนแต่ผมเชื่อว่านะในจังหวัดบุรีรัมย์เราไม่เคยมีนะครับไม่เคยมีที่จะต้องถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาการเลือกตั้งที่ผ่านมาทุกระดับเนี่ย เราก็มีความเชื่อมั่นในคณะกกต.ของจังหวัดนะครับแล้วก็ทาง ประจำหน่วยต่างๆซึ่งซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมีผู้สังเกตการณ์ของแต่ละพรรคการเมืองอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุลักษณะนี้ครับผม
ขอบคุณครับ